อ่ะเติมยังหก ก็คือสิบสองสิบสองแล้วก็กดตรงกลางเลย ตอนนี้มันอยู่แค่ห้าหกตอนนี้อยู่หกเอง เมื่อกี้นิ่มมาก เมื่อกี้ยางยิ่มนิ่มนิ่มไป
อ่า อ่าการ
ใส่ถ้าตัวเท่าชินโจใส่แค่สิบสอง พี เอส ไอ พอหน้าหลัง
ครับ แล้ว แล้วล้อล้อหน้าล่ะพี่พี่บด
เท่ากันครับ เท่ากันเลย
สิบสอง
เป็นแข่งจริงอะ
เมื่อกี้ลมเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ลมอยู่หกอยู่เจ็ดเองครับ มันนิ่มไป เวลาเลี้ยวมัน มันย้วยครับ ยางมันนิ่มไป พอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวมันหยุดเอง เดี๋ยวรอก่อนมันหยุดเองอ่ะหยุดละ
โอเค
ก็ไปเช็คล้อหน้า เหมือนเหมือนกัน
แล้วก็พี่บดสอน
อันนี้อันนี้เป็นตัวเช็คแบบดิจิตอลนะครับ ก็เลยง่าย
ของของชิโจก็มีแต่ไม่ได้เอามา
ใช่ครับ อันนี้ของพี่นิว
อ๋อ พี่นิวอำนาจสว่างศรีป่ะ
พี่นิวเบอร์สี่สี่
อ๋อ
พี่นิวอำนาจไม่ว่างมาเลย วางท่ออย่างเดียวเลย
มีฮุสวรรณาคันใหม่มาด้วย
ไหนฝาปิดอ่ะ
อ้าวหล่นไปแล้วทางนั้น เนี่ยเมื่อกี้ว่าถ้าวางไปนี้ก็หล่นแล้วเนี่ย
หรือเปล่า
นี่นี่นี่เห็นแล้วเนี่ย
อ่ะ
อ่าลมลม
ไอโจไปเช็คลมหน้า
ลมหน้าอันนี้พี่โบ๊ทสอนชินโจเช็คลม ครับต้องฝึกทำเองแล้วชินโจต้องฝึกทำเองแล้วต้องจำด้วยลูก
ได้
อาชินโจฝึกเติมเองลูกไป ขอบคุณอาจารย์โบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์ครับ ก็วันนี้เดี๋ยว
ดูลมล้อหน้า
ลายรีไซเคิลนะครับวันนี้ครับ พี่โบ๊ทเดี๋ยว
ล้อหน้ามีอยู่สี่ห้าปอนด์เองพี่
ครับ เพราะว่าเราจอดตากแดดไว้ไม่ไม่
อันนี้ขึ้นแล้วห้าหก
อืมมันทำให้ยางเสียหายนะ โอเค วันนี้วิศรุ สารงามมานะครับน้ำเหนือ เดินทางมาซ้อมที่นี่ครับ นี่ครับขอบคุณสปอนเซอร์ครับเสียเทนจัดให้ นะครับนี่ครับ just one นะครับพี่เดมิสึครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ House อินซี ครับ
ดี
เอมี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวก็ ระวังนะลูกระวังปีนระวังปีน ไม่แค่ปาครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ